ก่อนที่จะดูรีวิวนะครับ ถ้าเกิดใครดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ อย่าลืมไปดูวิดีโอที่แอดมินพัททำไว้ด้วยนะครับ ที่ลิงก์ข้างล่างตรงนี้นะครับ เขาปล่อยเวลาเดียวกันกับผมนะฮะ ไปดูด้วยฮะ สวัสดีครับผมเต้ย where2run ครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟัง Aftershokz รุ่น Trekz Air นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท koan นะครับ บริษัทนำเข้าอุปกรณ์ IT แล้วก็ gadget สำหรับสมาร์ทโฟน หรือว่าเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ ถ้าเกิดสนใจผลิตภัณฑ์ของ koan นะครับ เข้าไปดูได้ที่ www.koan.co.th ครับผม นี่คือหน้าตาของกล่องเจ้า Aftershokz รุ่น Trekz Air นะครับ แพ็กเกจดีไซน์เนี่ยทำออกมาดีมากๆนะฮะ ความรู้สึกในการเปิดรู้สึกแบบแข็งแกร่งดีมากๆเลย ความพิเศษของหูฟัง Aftershokz นะครับก็คือเราไม่ต้องเสียบเข้าไปในรูหูนะครับ แต่ว่าเราสามารถวางตำแหน่งของเจ้าหูฟังเนี่ยไปตรงบริเวณโหนกแก้มหรือว่าแถวกะโหลกข้างๆหูตรงนี้ก็สามารถได้ยินเสียงเหมือนกันนะครับ รุ่น Trekz Air นะครับก็เป็นรุ่นท็อปที่สุดนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ ราคา 5,490 บาท และได้รับรางวัล Good Design Award ในปี 2017 นะครับ ซื้อแล้วก็สบายใจเพราะว่ามีรับประกันถึง 2 ปีนะครับ ถ้าเกิดซื้อจากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องเสียง สิ่งที่ผมชอบและสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ ขอพูดถึงเทคโนโลยีที่มากับหูฟังตัวนี้ก่อน หลายคนอาจจะเกิดคำถามว่าหูฟังตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง คนที่ชอบฟังเพลง คนที่ชอบเดินทาง คนที่ชอบฟังเพลงโดยไม่ชอบหูฟังที่แบบมีสายเกะกะ อยากจะเชื่อมต่อด้วยบลูทูธนะครับไร้สาย คนที่ชอบออกกำลังกายหรือว่ากิจกรรม outdoor ไม่ว่าจะเป็นวิ่ง ปั่นจักรยาน ยิงนกตกปลา ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ คนที่กำลังมองหาความปลอดภัย ใส่หูฟังแล้วไม่ถูกตัดออกจากโลกภายนอก ยังสามารถได้ยินเสียงอื่นๆ อยู่รอบๆตัว ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกไม่กี่ตัวที่คุณมี สเปคที่มากับหูฟังคู่นี้นะครับ IP55 นะครับ กันน้ำกันเหงื่อกันฝุ่น สบายใจได้ว่าถ้าเกิดไปเล่นกิจกรรมกลางแจ้ง เปียกเหงื่อได้ ลุยน้ำได้บ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับอาบน้ำ วัสดุที่มีความเบานะครับ ใส่สบายไม่อึดอัด เทคโนโลยี Premium Pitch Plus การันตีว่าจะให้เสียงที่ดีจากการฟังเพลงโดยใช้หูฟังตัวนี้ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลายตัวในเวลาเดียวกัน สามารถฟังเพลงรับโทรศัพท์ไร้สายได้ แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันที่สามารถใช้งานตอบสนองกับสิ่งเหล่านั้นได้ ระยะเวลาในการฟังก็สามารถฟังได้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ สามารถ standby ได้ประมาณ 20 วัน แล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ผ่าน Micro USB ครับ อีกหนึ่งเทคโนโลยีสำคัญก็คือเทคโนโลยี Leak Slayer นะครับ ก็คือป้องกันเสียงหลุดลอดออกไปให้คนอื่นได้ยินนะครับ อาจจะยังมีอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ดังมากเหมือนพวกของถูกๆอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ยังมี Voice Assistant นะครับ หรือว่าเสียงช่วยนะครับ เวลาเรากดปุ่มฟังก์ชันก็ถือว่าสะดวกมากๆครับ และนี่คือเทคโนโลยีทั้งหมดที่มากับเจ้า Trekz Air คู่นี้นะครับ คราวนี้ลองเปิดกล่องดูเลยดีกว่า อ้าว ไม่มี ก็ผมแกะมาแล้วไง ในกล่องนะครับก็มีแผ่นแนะนำนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ การเชื่อมต่อ การชาร์จ การเปิดปิดเครื่องนะครับ ก็ถือว่าสรุปมาได้สั้นๆ เข้าใจได้ง่ายนะครับ ไม่ยากจนเกินไป คู่มือการใช้งานนะครับ แน่นอนวิธีการใช้งานปุ่มฟังก์ชันต่างๆ เจ้า Trekz Air รวมถึงกระเป๋าหนังที่วัสดุค่อนข้างดีมากเลยนะฮะ ในกระเป๋าหนังก็จะมี USB charge นะครับ แล้วก็มีโฟมอุดหูนะครับ เผื่อใครที่ต้องการได้ยินเสียงที่ชัดขึ้นนะครับ คราวนี้หลังจากที่ผมใช้มาสักพักหนึ่งนะครับ จะบอกว่าสิ่งที่ผมชอบไม่ชอบคืออะไร รวมถึงคุณภาพเสียงของเจ้า Aftershokz Trekz Air คู่นี้เป็นอย่างไร สิ่งที่ผมชอบข้อที่ 1 ของเจ้า Aftershokz Trekz Air ตัวนี้ก็คือเรื่องของวัสดุครับทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ดูแบบ solid ดูแข็งแกร่งมากๆนะฮะ รวมถึงมีน้ำหนักเบานะครับ ใส่เข้าไปแล้วให้ความรู้สึกที่สบายไม่อึดอัด คือผมใช้ในการวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานทดสอบดูแล้วเนี่ย 1-2 ชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ได้รู้สึกถึงความระคายเคืองอะไรเลย ถือว่าใช้วัสดุที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ใส่สบายมากๆ พอมันเป็นหูฟังแบบ ใส่ข้างหูอย่างเงี้ยนะฮะ เรื่องของความปลอดภัยก็รู้สึกได้เลยว่าเรามั่นใจขึ้นในการทำกิจกรรม outdoor นะฮะ โดยเฉพาะการวิ่งหรือว่าการปั่นจักรยานที่บางทีเราไม่อยากจะถูกตัดจากโลกภายนอก เราอยากได้ยินเสียงของรถลาคนเสียงแตรบีบอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะ ถ้าเกิดเราใช้พวกหูฟังแบบ in ear เนี่ย มันก็จะไม่ได้ยินอะไรเลย ถูกตัดจากโลกภายนอกนะฮะ จะฟังหูเดียวข้างเดียวก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ สิ่งที่ชอบข้อต่อไปก็คือเรื่องของความเร็วในการเชื่อมต่อ ผมว่าทำได้เร็วมากๆนะครับสมมติว่าถ้าเราเปิดบลูทูธบนโทรศัพท์นะครับ แล้วเปิดเจ้าตัวนี้เพื่อทำการเชื่อมต่อ ใช้เวลาไม่เกิน 2 วินาทีเชื่อมติดเลย เร็วมากนะฮะ อัตโนมัติด้วย แล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อได้กับอุปกรณ์หลายอย่างนะครับ ตอนแรกผมก็กังวลเหมือนกันว่าถ้าเกิดเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เชื่อมต่อหูฟัง เชื่อมต่อนาฬิกาสมาร์ทวอชอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาเรื่องของการ connection ไหม ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย สามารถเชื่อมต่อได้ แล้วก็ทำกิจกรรมได้จนจบนะครับ ฟังเพลงจับ GPS จับหัวใจได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์หลายชิ้นได้ดีมากๆครับ แถมการเชื่อมต่อสัญญาณก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงแน่นอนนะฮะ ยกเว้นอยู่ในบริเวณที่คนแออัดมากๆ แล้วก็มีการเชื่อมต่อเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะมีการติดๆขัดๆบ้างนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรอย่างใด ไอ้ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ก็ออกแบบมาได้ดีมาก เพราะว่าสามารถใช้ได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหยุดเพลง ข้ามเพลงขณะฟังเพลงนะครับ รับสายต่อสาย ถ้าเกิดเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อยู่แล้วอยากจะแบบเปิดพวก Google Assistant หรือว่าพวก ของยี่ห้ออื่นๆ ก็กดค้างไว้ 2 วิแล้วมันก็เด้งขึ้นมาเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถพูดเข้าไปได้เลย และที่สำคัญก็คือเรื่องของเสียงตอนโทรศัพท์เนี่ยก็ถือว่าชัดใสเคลียร์นะครับ ผมทดสอบโทรกับแอดมินพัทแล้วก็ถือว่าพูดคุยได้ดีปกติ แล้วก็มีการตัดเสียงรอบๆออกไปด้วยได้ยินเสียงชัดมากๆครับ หูฟังตัวนี้เสียงดีไหม ผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ใช่ expert ในเรื่องของหูฟังนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้ผมเทียบกับหูฟังที่ผมมีไม่ว่าจะเป็นแบบ in ear on ear over ear อะไรเนี่ยนะที่เขาพูดกันเนี่ย ต้องบอกว่า ฟังได้แล้วก็ถือว่าเสียงดีในระดับหนึ่ง เสียงดีในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือได้ยินเบสได้ยิน เสียงแหลมเหรอ treble อะไรพวกนี้รู้สึกว่ามันเป็น stage แบบฟังกว้างๆ สบายๆนะฮะ แต่ว่าใครอยากจะหนักๆ แน่นๆเนี่ยก็คงไม่ใช่เพราะว่าไอเนี่ยอย่างที่บอกมันไม่ใช่หูฟังแบบ in ear คือถ้าจะเอาความแน่นความตึบอะไรอย่างนั้นอ่ะมันก็อาจจะยังไม่เทียบเท่ากับหูฟังเฉพาะทางเฉพาะกิจ แต่ว่าตัวนี้ก็แลกมาด้วยเรื่องของความปลอดภัยใส่สบายแล้วก็ยังสามารถฟังเพลงได้ ผมว่ามันก็เป็น สิ่งที่ต้องเลือกว่าจะเอาคุณภาพเสียงหรือว่าเอาความปลอดภัย สิ่งที่ผมไม่ชอบก็มีเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือว่าถ้าพูดถึงเรื่องของเสียงแน่นอนว่ามันไม่ใช่หูฟังที่เสียงดีที่สุด ก็ต้องเลือกว่าเราจะเอาอะไรระหว่างความปลอดภัย ความสบาย หรือว่าคุณภาพของเสียง ถ้าเกิดเราชอบทำกิจกรรม outdoor แล้วอยากจะฟังเพลงมากๆเนี่ย ผมก็ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องใช้หูฟังแบบ in ear ถ้าเราใช้อย่างนั้นเราก็ต้อง make sure ว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมันปลอดภัยจริงๆนะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย เราจะต้องไปวิ่งกับรถกับคนมีหมามีแมว เราก็ต้องหาตัวเลือกที่มันน่าจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยของเราได้ ซึ่งก็คือตัวนี้ แต่ก็อย่างว่ามันก็ต้องแลกกับเสียงที่อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่มันไม่ได้แย่นะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบข้อที่2นะครับ ถึงแม้ว่าหูฟังตัวนี้จะมีการเชื่อมต่อที่ค่อนข้างดีมั่นคงนะครับ สามารถเดินไปได้ระยะไกลประมาณ 10 เมตรอะไรเงี้ย ซึ่งผมลองแล้วก็ใช้ได้นะ แต่ในบางจังหวะถ้าเกิดเราจะต้องไปอยู่กับกลุ่มคนมากๆ ที่มีการเชื่อมต่อเยอะๆ หรือว่ามีสัญญาณรบกวนเนี่ย ก็อาจจะมีติดๆขัดๆบ้างนิดหน่อยนะครับ คือสัญญาณไม่ได้ขาดหาย แต่ว่ายังมีแบบ drop นิดนึงอะรู้สึกว่ามีการรบกวน ซึ่งมันก็ไม่ใช่ข้อเสียที่รับไม่ได้เลยซะทีเดียวนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบข้อต่อไปก็คือความดังอาจจะยังไม่สะใจนะฮะ ในขณะที่ผมเปิดโทรศัพท์ดังสุด แล้วก็กดเพิ่มเสียงดังสุดนะฮะ ตรงนี้เนี่ยความดังมันก็ยังอาจจะไม่ดังมากนะฮะ เรารู้สึกว่าได้ยินแต่ว่าไม่ดังเท่าพวก in-ear อะไรเงี้ย แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรากดเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ชินแล้วก็ไม่ถนัด เพราะว่าไอ้ปุ่มตรงนี้มันอยู่บริเวณด้านขวานะครับ แล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก ถ้าเกิดใครมีมือใหญ่นิ้วใหญ่แบบผมเนี่ยบางทีการจะกดเพิ่มลดเสียงเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ และข้อสุดท้ายที่ไม่ชอบคืออาจจะใส่แล้วดูแปลกๆนิดนึงนะครับ ใส่เข้าไปแล้วมันอาจจะดูแบบโอ้โห futuristic ไปหน่อยนะฮะ อาจจะดูแบบโอ้โห RoboCop หรือเปล่า แต่ว่าใส่ๆไปก็ชินนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไรขนาดนั้น แล้วก็ขอสรุปนะครับกับเจ้าหูฟัง Aftershokz Trekz Air รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าราคา 5,490 บาทนะครับ แล้วก็ได้ประกัน 2 ปีถ้าเกิดซื้อจากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ก็ถือว่าเป็นหูฟังตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่มองหาหูฟังที่แบบไม่ใช่ in ear แล้วก็ชอบทำกิจกรรม outdoor แต่ว่าอยากได้เรื่องของความปลอดภัยมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าคุณภาพเสียงอาจจะไม่ได้เทียบเท่าพวก in ear หรือว่า over ear อะไรอย่างนั้นนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เสียงแย่นะครับ เสียงอยู่ในระดับที่แบบกลางๆ แถมยังพูดคุยโทรศัพท์ได้ด้วย มีคุณภาพเสียงที่ค่อนข้างดีนะครับในระหว่างการพูดคุยโทรศัพท์ น้ำหนักเบาใส่สบาย ถ้าเกิดคุณกำลังมองหาอะไรแบบนี้อยู่นะครับ นี่เลยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณจะต้องประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ เข้าไปดูที่ Facebook ของ koan ได้นะครับ หรือว่าที่เว็บไซต์ www.koan.co.th นะครับ และนี่ก็เป็นการรีวิวหูฟังนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ชอบกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนคุณดูได้นะครับ หรือว่าคุณมีความคิดเห็นอะไร คอมเมนต์ลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ อย่าลืมครับ ถ้าเกิดใครอยากจะดูแบบใส่ออกกำลังกายจริง ๆ แล้วเป็นยังไงแอดมินพัทก็ทำการรีวิวไว้แล้วนะครับ อย่าลืมไปดูวิดีโอของแอดมินพัทตรงลิงก์ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้ากับรีวิวครั้งต่อไปกับผมเต้ย where2run ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ